มารถกรี๊ดได้จนเยี่ยวแตก ศิลปะมวยไทย นายขนมต้ม คือบรมครูคู่สยาม ลูกหลานไทยเติบใหญ่เรียนรู้ตาม นี่คือความเป็นไทยสืบต่อมา ศิลปะมวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ ที่มีความตื่นเต้นร้าวใจ และอาวุธรุนแรงที่สุดในโลก คุณครูพยัคฆ์วงคำหรืออาจารย์พยัคฆ์วงคำที่ปรึกษาค่าย คือมวยไทยผู้เกรียงไกร ผู้สืบสานศิลปะมวยไทย ให้ดังไปทั่วโลก วันนี้ ค่ายลูกเสือไร่ดักแด้โดโด้ ภูมิใจนำเสนอ นำเอาศิลปะมวยไทย ที่ลือกระชอนทั่วโลก นายขนมต้ม บัวขาวบัญชาเมฆ ได้สืบสานศิลปะมวยไทยไว้ให้ลูกหลานได้ชม วันนี้ สองหนุ่ม สองมุม รอต่างกัน ถ้าเสียงกรี๊ดดัง ผู้แสดงยิ่งมันในอารมณ์ ม.1 เชียร์ฝ่ายไหน ม.3 เชียร์ฝ่ายไหน ม.2 เชียร์ใครเอ่ย เชียร์เอา เสียงกรี๊ดยิ่งดัง การแสดงยิ่งมัน เฮ้ย ทีบเลยยอดอกใต้คาง โอ้โห ถีบเข้าแก้หู ชายโครงชายโครงถีบหน้าอก กอดอย่าหลับ โอ้ ถ้าชอบใจกรี๊ดเลย นี่คือศิลปะต่อสู้เข่ายอดอกซิกนี่หมัดคู่ สลบ หรือไม่สลบ การแข่งขันคู่นี้ไม่มีกรรมการ เอาตายเป็นเกณฑ์ใครตายก่อนคนนั้นแพ้ โอ้ กระโดดเตะยอดอก โอ้ เข่าลอยเหยียบเข่าขึ้นไปชน ไม่มีการนับ ตายเมื่อไรค่อยเลิก โอ้โห โอ้ การคออีกแล้ว โดดโอ้ น้องบอลหนึ่งช่วยหน่อยน้องบอลหนึ่งช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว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 น้องบอลหนึ่งช่วยหน่อยเร็ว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 โอ้โห เอาโดดไปทางพี่ม.3ก่อน เอ้านี่ หลุดมาทางพี่ม.3นี่นี่ เอาอีกเอาอีกต่อยอีกเลยโดด เข่าเข่านี่ชายโครงเข่าซ้ายชายโครงเข่าซ้ายชายโครงหงายหลังเอ้า เธอก็มาช่วยเขาสิ จะไปบายหำเขานะ โอ้ นี่เป็นท่าไม้ตาย ลุกหรือไม่ลุก กรรมการนับ25 26 30ลุกขึ้นมาใส่หัวยังสู้ได้นี่ศอกหลังโดนโอ้ จระเข้ฟาดหางใส่แก้หู ลุกหรือไม่ลุกไอโย ไอยาวไอยาวโดนถีบไอโยงฉกต่อยต่อยตามโอ้โห โดนโอ้เข่าคู่ศอก ไอยาวตายหรือไม่ตาย นี่ เอาใครจะช่วยครูอนุญาตให้ลูกนี่นารีไปช่วยสองคน วิ่งเลย โอ้อีนี่มึนกว่าเพื่อน นึกว่าไอ้เสื้อสีน้ำเงินจะมึนกว่า